นะครับก็จนรู้ว่า ไอกระบวนการ ในการที่จะไอส่งยาไอซ์ นะครับว่า ในภูเก็ตมันเป็นยังไงก็ ไปเฝ้า ผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะครับก็จนนำไปสู่การจับกุมนะครับก็ได้ยาไอซ์เนี่ยประมาณ1กิโล ไว้1กิโลนะ1กิโลนะครับแล้วก็ของกลางก็มีตามที่เราเห็นเนี่ยนะครับแล้วก็สิ่งที่เราสงสัยก็คือเนี่ย ไอหีบห่อมันเนี่ยนะครับ มี นั่น มีเป็นภาษาจีนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ คำที่ทางผู้ต้องหา ได้ให้ความร่วมมือกับทางเราเนี่ยนะครับก็ ให้ทำให้เราทราบว่ามีการนำยาเนี่ยเข้ามาในภูเก็ตโดยเฉพาะยาไอซ์เนี่ย เป็นจำนวนพอสมควรนะครับซึ่งเราจะขยายผลนะครับในการที่จะ สืบหาแหล่งที่มาของยา นะครับแล้วก็ สืบหาในเรื่องของ ยาที่ไปจำหน่ายไปที่ใคร
จากการข่าวก็สืบสวนพิสูจน์ทราบ ว่าข้อมูลที่ได้มาจริง น่าเชื่อถือว่าเป็นจริง ของข้อมูลต่าง เข้าค้นบ้าน
ก็เสพ
เสพไอซ์หรือเสพยาบ้า
ทั้งสองส่วนมากจะเสพยา
ส่วนมากเสพยาไอซ์ เสพยาไอซ์เนี่ยครั้งนึงเยอะไหม
ไม่เยอะ
กี่กรัม กี่กรัม
ประมาณ1 กรัม
1 กรัม1 กรัมที่ถ้าซื้อเนี่ย ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 2,500
แล้วรู้ไงว่ามัน ไอเนี่ย หรือเราก็แกะดูกัน
แกะดู ส่วนมากดูที่ถุงครับ
มีถุง เคยเห็นถุงนี้มากี่ครั้งละ
สองสามครั้ง
2-3 ครั้ง
คือมาไม่เหมือนกันครับ
นะ
มาแบบโผไม่เหมือนกันครับ
ยังไงเนี่ย อันนี้แบ่งขายเหรอ
ไม่ครับ
ไม่เลยทำไมตัดมีรอยตัดเนี่ย
คือเปลี่ยนถุงให้เขา
เปลี่ยนไม่เข้าใจทำไมล่ะถุงนี้มันเป็นไง ต้องเปลี่ยนทำไมต้องเปลี่ยน
อยากจะดูว่าข้างในแบบ
เป็นอะไร
ของดีไม่ดีครับ
อ๋อ
ขอเทสหน่อย
เอามาลองก่อนนะ
เอามาลอง
ไม่ต้องแกะมากเดี๋ยวหก
โอ้โห
เป็นแท่ง
test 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 test
ละลายน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเหรอ แล้วมัน ต้อง2 ขีดใช่ไหม
2 ขีดก็
นะ
ได้ ปางน่าจะไปซื้อให้นะ
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
น้องรับมาจากไหนอะคะเนี่ย
เขามาตั้งให้อีกทีนึง
อะ
เขาเอามาตั้งให้อีกทีนึง
เอามาตั้งให้อีกทีนึงเอาเหมือนไปรับแบบเอาไป ทิ้งไว้อะไรแบบทำมาหลายครั้งแล้วยังอะ
10
วิธีนี้ปลอดภัยที่สุด
แล้วตังค์ที่ได้มาเราเอาไปไหนอะคะค่าจ้างแต่ละครั้งเอาไปจ่ายค่ายาหรือว่า
ไปเที่ยวแต่งรถไป
เราเล่นด้วยไหม เล่นมานานแล้วยัง
นานครับ